สวัสดีครับ ผมสอนจาก LilightHS นะครับ หรือว่า Lilight Hearthstone ช่อง Hearthstone Indie Indie นะครับ วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อปี สองพันสิบเก้า กับ เก้า อันดับ Legend ที่ควรค่าแก่การครอบครองมากที่สุด เริ่มต้นกันด้วยอันดับ เก้า Agatha the Witch จากซอง The Witchwood ซึ่งเปิดตัวด้วยคอมเมนต์เข้มๆ จาก Developer ว่า โอ พี มากนะครับ ได้โปรด nerf ที แต่ผมก็ไม่เห็นแม่ง nerf สักทีนะครับ สุดยอดการ์ดจากคลาส Shaman นะครับ ที่มีความสามารถ Battlecry ในการเคลียร์บอร์ดเอาตัวเล็กตัวน้อยออกไปให้พ้นทาง พร้อมทั้งความสามารถในการสร้างทรัพยากรระดับ Infinity Value ด้วย Passive Hero Power ของเขานะฮะ ทุกครั้งที่เราเล่น minion เนี่ย เราจะได้การ์ดเวทมนต์แบบสุ่มมาหนึ่งใบ ถึงแม้ว่าการ์ดเวทมนต์เนี่ยจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลยเลยนะครับชัยชนะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็ได้มาจาก value ของเจ้าอากาธานี่แหละนะครับ ด้วยพลังระดับ Infinity Value ของอากาธาจึงทำให้เขามาอยู่ในระดับ เก้า ของเรา ตามกันมาที่อันดับ แปด นะครับ Subject ไนน์ จากซอง The Boomsday Project สัตว์ทดลองในแลบ ด็อกเตอร์ Boom ที่สามารถเรียกการ์ดกับดักจากกองเกือบทั้งหมด บางทีก็ทั้งหมดนะ ขึ้นมือและด้วย stat สี่สี่ของเขา พร้อมกับความที่เป็น Beast ที่พร้อมจะ adapt หรือว่าปรับตัวหรือว่าถูก buff แล้วเพิ่มเข้ากองได้ทุกเมื่อ Subject ไนน์ จึงเป็นหนึ่งในการ์ดที่นักล่าเจ้าของบทพูดว่า ข้าล่าเพียงลำพัง แต่ก็เห็นมากันทั้งป่าตลอดเลยนะฮะ นำมาใช้ใน deck Secret Hunter อย่างจริงจัง และใช้สัตว์ทดลองนี้อย่างหนักหน่วง เพื่อขึ้นไปเป็น top tier และเขาก็ขึ้นได้จริงๆ นะครับ และนี่คืออันดับ แปด ของเรา The Subject ไนน์ ครับผม อันดับ เจ็ด Jan'alai the Dragon Hawk โลอาวิหกแข่งไฟเจ้าของคำพูดสุดเท่ Spirits of the Flame Turn them to us และเรียกแล็กนารอสที่เก่งจนโดนเด้งไปอยู่ Hall of Fame กลับมาโลดแล่นใน Standard อีกครั้ง เพื่อเผาผลาญทุกสรรพสิ่งของบอร์ดฝั่งตรงข้ามไม่หายไป รวมถึงหน้าของฝั่งตรงข้ามด้วย เป็นที่มาของคำว่าหน้าไหม้กันเลยทีเดียว เมื่อก่อนจ่าย แปด ได้ แปดแปด ยังโดนเด้งไปอยู่ Hall of Fame แต่เดี๋ยวนี้จ่ายแค่ เจ็ด ได้ สี่สี่ ได้ แปดแปด และเผาอีก turn ละ แปด อย่างเงี้ยต้องเรียกว่าคุ้มค่าจนแทบคลุ้มคลั่งกันเลยทีเดียว โอ พี จัดๆเลยครับใบนี้อันดับ เจ็ด ของเรา Jan'alai the Dragon Hawk อันดับ หก Silverash the Tiger แค่ชื่อก็ดูมีอำนาจสุดๆไปเลย พี่เสือคาร่า ยี่สิบห้า ที่กลับมาเติมเต็มความฝัน Two Punch Man the Holy Rush ยิง ยี่สิบห้า damage เข้าหน้าคู่ต่อสู้ นอกจากนี้แล้วหากเราเลี้ยงพี่เสือจนอิ่ม หมายถึงใช้เวทเยอะๆนะ ไม่ต้องซื้ออะไรให้เขานะครับ เขายืมเพื่อนได้ พี่เสือก็พร้อมจะลงมาขย้ำคู่ต่อสู้ด้วยความเร็วหรือ Rush และมีความคงทน Divine Shield และที่สำคัญได้เลือดคืนจาก Life Steal ด้วย นับว่ามีประโยชน์รอบตัว พิษสงรอบด้าน artwork โคตรสวย คนให้ข้อมูลโคตรหน้าตาดี เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดผิดผิด พี่เสือจึงเป็นหนึ่งในการ์ดที่ขาดไม่ได้ใน midrange ถึง control ในทุกชนิดของ Paladin นะครับ มีไว้ยังไงก็ได้ใช้แน่นอน อันดับ หก ของเรา Silverash the Tiger ครับผม อันดับ ห้า เมกาตูนจากซอง The Boomsday Project เมกาตูนการ์ดเทพโอกอที่ถูกดัดแปลงมาแบบยกเครื่องพร้อมทั้งความสามารถสุดเฟี้ยวเงาะ คือการบรึ้มฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไปเลย เลือด สามพัน ล้านก็ตายได้นะจ๊ะ เมกาตูนถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายในหลาย ๆ คลาส เช่น Druid ที่จั่วไวจน Miracle นี่อายไปเลย หรือจะเป็น Warlock ที่มีการ์ดเคลียร์สุดเจ๋งอย่าง Cataclysm ที่เคลียร์บอร์ด เคลียร์มือ เคลียร์เรียบ เหมาะแก่การเล่นแมกกาตูนยิ่งนัก Priest ก็เป็นอีกคลาสที่สามารถใช้เมกาตูนได้ด้วย combo ลดค่าร่ายจาก Reckless Experimenter บวกกับผองเพื่อนของเขา และที่น่าตกใจคือ Rogue เจ้าแม่ tempo เจ้ผู้โดน nerf ในทุกๆ patch ก็ยังสามารถเล่นเมกาตูนได้ด้วย combo Coin จาก Wanted บวก Pep บวก Walk the Plank ส่งแมกกาตูนและคู่ต่อสู้ลงไปสู่ก้นมหาสมุทรได้โดยไม่ยากเย็นนัก เห็นไหมว่าใบเดียวเล่นได้หลากหลายเหมาะสมกับตำแหน่งที่ห้าของเราจริงๆแมกกาตูนจากซอง The Boomsday Project อันดับ สี่ ของเรา Zilliax จากซอง The Boomsday Project ไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับหุ่นยนต์อเนกประสงค์ที่ถูกหลายๆคนดูถูกในสมรรถนะของเขานะครับในช่วงเปิดตัว แต่หลังจากได้พิสูจน์ตัวเองในสอง expansion ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงๆ ด้วย ability ที่เหมือนจะ basic แต่ไม่ basic นะฮะ Rush Divine Shield Taunt และ Magnetic ที่สามารถช่วยเรา tempo board พร้อมทั้ง heal หน้าเรา อีกทั้งยังมี Taunt นะฮะ นับว่าสารพัดประโยชน์มากๆ ขนาด deck ที่ไม่เป็น mech ยังใส่เลย คิดดูเองละกันครับ ถ้า Zilliax เป็นการ์ดจริง คุณก็เล่นมันจนขอบยุ่ยอะครับ นับว่าคุ้มค่าจริงๆครับกับอันดับ สี่ ของเรา Zilliax จากซอง The Boomsday Project อันดับ สาม ของเราครับ ซูจินจากแพ็ก Rastakhan's Rumble นักสู้แขนเดียวหัวใจกล้าแกร่งเกินร้อยการ์ดฮีโร่ที่มีความสามารถสั้นๆ แต่ได้ใจความ ร่ายการ์ดเวททั้งหมดที่เคยเล่นมาในเกมนี้ แปลว่าลงใบเดียวได้ทั้ง secret มาเสริมแนวป้องกัน ได้ summon minion ต่างๆ มาเตรียมโจมตีใน turn หน้าจาก Animal Companion To My Side Spellstone และอื่นๆ ได้การ์ดเคลียร์บอร์ดจาก Crushing Wall และ benefit อื่นๆ อีกมากมาย นับว่าเป็นการ์ดที่เฮ้ยโกงเฮ้ยเก่งมากๆแล้วกันนะครับ อีกใบหนึ่งเลยก็ได้เพราะว่า value ทะลุไปดาวเสาร์มากๆ จนบางทีหลังจากเล่นเสร็จนะครับคู่ต่อสู้ก็เดินไปห้องเครื่องแล้วกด concede เองเลย นับว่าเข้มสมเป็นอันดับ สาม ของเราจริงๆ ซูจินจาก Rastakhan's Rumble และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของเรานะครับ อ้าวแล้วที่สองอะพี่มันเป็นที่หนึ่งร่วมนะครับ เกนเกมอร์และบาคุ The Moon Eater สองสหายคู่หูคู่ขี้จากแพ็ก The Witchwood ซึ่งตั้งแต่ที่พี่เขาออกมาเนี่ย deck คู่ deck คี่ก็ติด meta ตลอด เนื่องจากการอัปเกรดหรือลดค่าร่าย Hero Power นั้น มีผลกับบอร์ดมาก อีกทั้ง Hero Power สามารถเล่นได้โดยไม่ต้องเสียทรัพยากรบนมือ รวมถึงไม่ต้องลุ้นว่าการ์ดจะขึ้นมือหรือไม่ Hero Power อยู่บนบอร์ดสามารถใช้เมื่อไหร่ก็ได้ บาคุและเกนใช้ได้ใน deck ทุกๆรูปแบบตั้งแต่ Aggro Tempo Combo Control หรือแม้แต่ deck meme บาง deck ก็จัดไปในแนวคู่คี่ ยกตัวอย่างเช่น deck Aggro ก็จะมี Odd Paladin Odd Hunter Odd Secret Mage และ Odd Rogue ซึ่งเป็น meta ในปัจจุบัน ส่วน midrange ก็จะมี Even Shaman Even Paladin ซึ่งเก่งไม่แพ้กัน ส่วน control ก็จะมี Odd Warrior Odd Mage ใจหน้า Even Fatigue Warrior สองใบนี้นอกจากจะเก่งในปัจจุบันแล้ว อนาคตยังสดใสมาก ถ้าแพ็คใหม่มาก็สามารถเอามาจัดเสริมได้เลยตามถนัด ใช้กันไปยาวๆครับ คู่หูคู่ขี้ตัวนี้ เป็นไงบ้างครับอันดับหนึ่งของเราเกนและบาคุ The Moon Eater และนี่คือ เก้า อันดับการ์ดระดับตำนานที่ถือว่าคุ้มค่าที่สุดในปัจจุบันนี้ อัปเดตล่าสุดกุมภาปี สองพันสิบเก้า หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีการ์ดเหล่านี้ในครอบครองบอกเลยว่าช้าแล้วจะเสียใจนะจ๊ะ ยิ่งได้มาช้ายิ่งได้เล่นน้อยนะจะบอกให้ ข่าวดีนะครับ ใครที่ยังตามหาการ์ดทั้ง เก้า ใบนี้อยู่รวมถึงการ์ดใบอื่นๆที่อยู่ในแพ็ค The Witchwood The Boomday Project และ The Rascal Rumble ช่วงนี้พิซซ่าเขามีโปรตรุษจีนอยู่นะครับ หกร้อย กว่าบาทได้ สามสิบ ซอง ปกติได้แค่ สิบห้า นะ ซึ่ง สามสิบ ซองเนี่ยจะประกอบด้วย The Witchwood สิบ ซองนะครับ เอาไว้หาบาคุและเกน The Boomday Project นะครับ สิบ ซองเอาไว้หา ซี ดี เอ็กซ์ แมกกาตูน ส่วน The Rascal Rumble สิบ ซองนะครับ เอาไว้หาซูจิน พี่เสือแล้วก็พี่นกเพลิงนะครับ The Janarize ที่สำคัญทั้ง สาม แพ็คนี้จะไม่ตกไวในปีนี้ครับ ซื้อแล้วได้ใช้กันยาวๆแน่นอน สำหรับใครที่อยากได้ราคาพิเศษกว่านี้อีกสามารถติดต่อได้ที่เพจ LilightHS นะครับ ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่าง ได้ของดีได้ของไวคนขายน่ารักราคาเป็นกันเอง แถมติดตามไว้ได้มี stream สนุกๆไว้ได้ดูทุกวันด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจให้เหล่า Developer ให้สร้างการ์ดดีๆมาให้เราเล่นเรื่อยๆนะครับ และเป็นการสนับสนุนสตรีมเมอร์ให้ได้ทำ stream สนุกๆมาให้ดูกันด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมสอน ขอลาไปก่อนนะครับ รักทุกคนเหมือนเดิมครับผม จี จี I love Hearthstone ครับผม สวัสดีครับ